ครับ สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกๆช่องครับผมเนาะ สวัสดี FC ครับผมมาเจอกัน เนาะ ในบรรยากาศ ฝนตก โปรยปลายพี่น้อง ฝนตกโปรยปลายนะครับเนาะใกล้แล้วเด้อพี่น้องเด้อใกล้เข้ามาแล้วสำหรับใครที่ รอลุ้นเสี่ยง โชคครับผมเนาะ วันที่ 1เด้อพี่น้องเด้อวันที่1ครับผมเนาะ ใครที่ ยังบ่ทันได้มี ตัวมักหรือว่า ตามเลขดัง เนาะก็ไปหาได้พี่น้องเนาะ ก็บ่รู้ว่าดังตัวใดละงวดนี้พี่น้องก็พิจารณาเพิ่งเอาเนาะติดตามไปนำกับทางช่องเนาะก็ เบิ่งเลขใดมาแห้งกระแสมาแห้ง อันนี้ งวดนี้ เนาะวันที่1ตุลาครับผมเนาะ แอดมินจะมาเท้าความหลังให้สุฟัง เนาะเมื่อว่าเลขออกแล้ว แต่มาบอกได้พี่น้องเด้อ เนาะแอดมิน มีสูตรเงินล้านครับผมเนาะสูตรเงินล้าน เห็นจ้าๆพี่น้องแต่ว่า บ่ได้เอาลงให้พ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟังงวดที่ผ่านมา เนาะ เห็นมาสูงวดนั่นแหละแต่ว่า บ่ได้จับคู่ให้ เด้อพี่น้องเด้อ จะลงเฉพาะตัวสิมักแต่ว่า เลขเพิ่นเขาอีหลีพี่น้อง มันก็เลยถือโอกาส จะมาแนะนำแนวทาง ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องโอ้ยฝนตกแห้งเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าอื่นตกบ่พี่น้อง ฝนตกไปไหนไม่ได้ครับผมเนาะแล้วก็ตากฝนแอดมิน เสียงเปลี่ยนแล้ว <laughs> งวดที่ผ่านมาแอดมินจะมา เอาให้เบิ่งเป็นตัวอย่างเลขเพิ่นเป็นเลขสูตรเงินล้านพี่น้องเลขน้อยๆนึงเด้ แต่ว่าเป็นจังไดที่จังเข้าตรงคักแท้ เป็นจังไดมาจังไดเนาะเลข4 5 6คู่พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะสิว่าหลาย ก็ว่าได้ สิว่าน้อยก็ว่าได้พี่น้อง เนาะงวดที่ผ่านมาแอดมินจะ เอามาให้เบิ่งเขียนลงให้เบิ่งใหม่ เนาะ งวดวันที่16เนาะที่ผ่านมาพี่น้องเนาะ เลขที่ไปที่มาของเพิ่นให้มา เขาจะเอาเลขมาชนกันพี่น้องเลขมาชนกันแล้วจับคู่ใส่มันเข่าอีหลีเนาะเลข สูตรดังมาจากหมอหันดังมาจากหมองนี้มีที่ไปที่มาเลขแต่ละหม่องนะพี่น้องนะเอาเอ็มมี่จะมาเล่าสู่ฟัง เพิ่นให้มางวดว่าหันได้พี่น้องเด้อมาเบิ่งกัน มากก็ค่อยจัดขัดกันตั้งพัน อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นให้มาจังไดก็สิว่าซั่น เนาะ งวดว่าหัน เอางวดที่ผ่านมาก่อนเอาสิว่างวดนี้ก็สิได้ฮู้จัก จะได้รู้จักที่ไปที่มางวดที่ผ่านมานะพี่น้องแอดมินเห็นอยู่แต่ว่าแอดมิน บ่ได้ลงให้แอดมินเห็น นะ แต่ฟังมือซะก่อน บ่ใช่ว่าสิออกมาลงให้พ่อแม่พี่น้องเลยเด้พี่น้องเนาะตัวเลขทุกตัว เพราะว่ามันมีโอกาสมากเพราะว่า มันเป็นเลขสูตร นี่งวดที่ผ่านมาพี่น้อง เนาะ เพิ่นให้มาสิ เลขอันนี้สูตรหนึ่งเลขอันนี้สูตรหนึ่ง มาแต่ละหม่องแต่ละบ่คือกันพี่น้อง เลขสูตรนี้เขาเจ้าให้มาที่หนึ่งอีกสูตรนี้เอามาให้ที่หนึ่งเอามาวิเคราะห์เอามา จับคู่ใส่กันเลขดังๆเนาะ อันนี้ถ้าสอนหาให้มา เพิ่นออกมาให้ฝากต้อนFC แพทย์สองมาให้ที่นี่ที่เดียวด้วยเด้อพี่น้องเด้อเอาไปเบิ่งสำหรับงวดนี้ เอาเพิ่นจับคู่จังไหนสิ เด้อพี่น้องเด้อ จ้ะ ว่าหัน ก็ถือว่า ได้การอยู่ ขั้นนั้นแอดมินลงก็คือสิมีโชคอยู่หรอกเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นจับคู่ให้มาจังซี่พี่น้อง เอาไปพิจารณาเบิ่งครับผมเนาะเอาไป งวดนี้เอาไปลองเบิ่งซะก่อน เอาไปลองเบิ่ง นะ ขั้นมักขั้นชอบก็ ฝากไว้ นะ เพิ่นให้มาแค่นี้พี่น้อง เพิ่นให้มา เพิ่นเอาเลขคู่นี้กับคู่นี้เขาเจ้าเด่นมาให้ แต่มาจับคู่กันได้แค่นี้พี่น้อง ได้แค่นี้เห็นบ่ ปากกาอาจจะจืดจางได้พี่น้องได้แค่นี้ครับ เนาะเลขเขาว่าบันพี่น้อง เลขเขา เลขบนออก812พี่น้อง ปรากฏว่าเข่าครับ เนาะ เลขน้อยๆพี่น้องเลขน้อยๆ ตาเข่าครับ เนาะเข้า ก็ถือว่า บ่หลายชุดดอกพี่น้องเนาะถือว่าเข่า เนาะ เนาะพี่น้องคือสิเห็น เลขมาเข่า12ผู้ใดงบหน่อยควรสิเบิ่งได้พี่น้องเด้อเอาไปพิจารณาเบิ่ง เลขเพิ่นเข่า ก็คือเข่า12ถือว่า ได้การด้วยพี่น้องถือว่าได้การด้วยเนาะเห็นบ่ เพราะว่าหลายกล้องเลยพี่น้องทั้งแฟนเพจ เนาะเอางวดนี้ ได้มาแล้ว บ่ต้องเว้าหลาย ได้มาแล้วพี่น้อง เอาไปพิจารณาเบิ่งแอดมินจะเขียนให้ เอาฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอาไปพิจารณาเบิ่งสักก่อนพี่น้องเอาไปเสี่ยงเบิ่ง เนาะงวดประจำวันที่ 1เลขสูตรเลขคำนวณ งบน้อยห้ามพลาด เพิ่นให้มา สูตรหนึ่งเพิ่นให้มา เอาพี่น้อง เห็นจังซี่แล้วคือสิง่าย เลขบ่หลายตัว ไม่หลายตัวนะสูตรหนึ่งเขาเจ้าเดินมาทั้งสี่สูตรหนึ่งเขาเจ้าเดินมาทั้งสี่เห็นบ่ครับ เห็นไหม เห็นไหม เนาะ เดี๋ยวแอดมินจะจับคู่ให้เลย ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องเด้อเอาไปพิจารณาเบิ่ง ก็บ่มีหลายบ่มีหลายพี่น้อง เนาะ จะจับคู่ให้ เนาะ แล้วพี่น้องเด้อ เอาไปพิจารณาดูครับผมเนาะ ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆคนครับ เพื่อมีโชคมีหมานเนาะ ออกมาได้สี่คู่คือกันนะพี่น้อง สี่คู่ เอาไปบ่รู้ว่าสิบนสิล่าง ให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งเอา จะลืมกลับด้วยเนาะ ทุกตัวมีโอกาสเบิดพี่น้อง เอาไปพิจารณาเบิ่ง ให้เป็นของขวัญเหมือนกัน จะลืมกลับด้วยเด้อพี่น้องเด้อ กลับด้วยเนาะ สี่คู่สี่หางเอาไป ไม่ต้องสูตรพิสดารเลย เอาง่ายๆ เพราะว่าแอดมินเห็นแล้ว มันเข้าของเพิ่นดีๆ เนาะ เป็นของฝากจากทางช่องก็แล้วกัน เอาแคปหน้าจอครับผม แคปหน้าจอได้เลยเนาะ เห็นครับว่าพี่น้อง ขอมีโชคมีหมานครับผม เอาเป็นไงบ้าง เอาเป็นไงครับ ฟังนี่ จับคู่มา ไปกลับเอาได้พี่น้อง สิกลับบ่กลับก็พิจารณาเบิ่ง แต่ว่ามีสี่คู่สี่หางแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ โชคๆ ร่ำๆ รวยๆ ครับผม